สวัสดีครับ การหาค่าให้กับ R SINK นะครับ อันนี้ครับคือ R SINK นะครับ วิธีการหาค่า R SINK ครับให้กับ LED นะครับ Sink ก็หมายถึงไฟจากภายนอกนะครับ ไหลเข้าไป ที่ขา ของ MICROCONTROLLER AT89C2051 นะครับ แล้วก็ผ่านความต้านทานค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลง ground ถ้าไฟจากภายนอกไหลเข้ามาในตัวแล้วลง ground นี้เรียกว่ากระแส sink นะครับ อันนี้เราก็ต้องใช้ R sink มาจำกัดกระแสให้ LED นะครับ วิธีคิดนะครับ เข้ามาที่สอน MCS51 ครับ เวลาใช้ LED นะครับ LED นะครับ จะต้องใช้ Ultra LED นะครับ Ultra LED นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะ มีความสว่างสูงกว่า LED ธรรมดาถึง 10 เท่านะ เพราะว่ามันจะได้ MICROCONTROLLER จะได้ไม่มีโหลดมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ตัวมันร้อนและเสียหายได้นะครับ เราใช้แบบ ความสว่างสูงๆนะครับ นี่นะครับ Ultra LED นะครับ ที่ขา P1 นะครับ จะมีกระแส sink นะครับ 97 มิลลิแอมป์นะครับ ที่ VCC 5 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ หมายความว่าเอาไฟ 5 โวลต์นี่นะครับ ต่อตรงๆเข้าไปที่ขา
กรมประชาสัม
AT89C2051 นะครับ แล้วก็
พันธ์
ต่อตรงๆเลยนะครับ ที่พอร์ต1นะครับ ที่พอร์ต1นะครับ
งาน
มีกระแส 97 มิลลิแอมป์นะครับ ทุกขาเลยนะครับ วัดแล้วนะครับ จะมีเอา 5 โวลต์ต่อตรงๆเข้ามาไม่ผ่าน R จำกัดกระแสนะครับ จะมี 97 มิลลิแอมป์นะครับ เราอยากจะรู้ความต้านทานภายในนะครับ แต่พอร์ต 3 นะครับ จะมี 101 มิลลิแอมป์นะครับ พอร์ต 3 ทั้งพอร์ตจะมี 101 มิลลิแอมป์นะครับ
หนาวแก่ผู้ยากไร้ที่อยู่ในพื้นที่
อันนี้พอร์ต 1 97 นะครับ แต่ละขามี 97 มิลลิแอมป์นะครับ พอร์ต 3 แต่ละขาก็จะมี 101 มิลลิแอมป์นะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ผมวัดแล้วมันไม่เท่ากันนะครับ ต่างกันเล็กน้อยครับ ทีนี้ ความต้านทานภายในเราต้องรู้ก่อนนะครับ การจะคิด R sink เราต้องรู้ความต้านทานภายในนะครับ ถึงจะหาได้นะครับ เรารู้โวลต์นะครับ VCC 5 โวลต์นะครับ
ประเทศไทย
และเราก็รู้กระแสนะครับ ที่จะไหลเข้ามาในตัวมันนะครับ 97 มิลลิแอมป์นะครับ เราก็สามารถหาค่าความต้านทานภายในได้แล้วนะครับ 5 โวลต์ตั้งนะครับหารด้วย 97 มิลลิแอมนะครับ โวลต์หารมิลลิแอมได้ K โอห์มนะครับK โอห์มอันนี้หลัก K โอห์มนะครับอันนี้100โอห์ม อันนี้หลัก10นะครับอันนี้หลักร้อยอันนี้หลัก10ก็ 51.5 โอห์มครับ ตรงนี้นะครับ51นะครับ
แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
ขา P0 นะครับจะมี 51.5 โอห์มนะครับ
ร่วมกับกระทรวงพลังงาน
มี 51.5 โอห์ม อันนี้คือความต้านทานภายในนะครับ
และบริษัทไทยศรีประกันภัยจำกัด
เรารู้ความต้านทานภายในแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมา เราต้องการให้มีกระแสผ่าน LED กำหนดไว้ที่ 8 มิลลิแอมนะครับมันก็สว่างมากแล้วนะครับ 8 มิลลิแอมนะครับ เพราะมันเป็น ultra red นะครับสว่างมากนะครับ แล้วก็ เราต้องหาแรงดันตกคร่อมครับ เห็นไหม เอา VCC ลบ LED นะครับ แรงดันตกคร่อม LED ครับ เอายังไงครับเดี๋ยว เอา VCC 5 โวลต์นะครับ เราต้องหาแรงดันตกคร่อม R sink ตัวนี้ก่อนนะครับ
ในวันเสาร์ที่
เดี๋ยวนะ
28 ธันวาคม 2500
แรงดันตกคร่อม อ๋อเราต้องหาแรงดันตกคร่อมโดยรวมก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ LED นี่ LED นี่มีความต้องมี 1.7 โวลต์นะครับถึงจะสว่างนะครับ แรงดันตกคร่อม 1.7 โวลต์นะครับ ดังนั้นแรงดันตกคร่อมณจุดนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ ที่ขาคาโทดนะครับกับ ground นะครับ จะต้องมี
28 ธันวาคม 2556
แรงดันตกคร่อมเท่าไหร่ครับ เราก็เอา 5 โวลต์ตั้งครับ
บริจาคได้ที่
5 โวลต์ตั้งครับแล้วก็ลบด้วย 1.7 โวลต์ครับ จะมีแรงดันตกคร่อมที่ 3.3 โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อม R โดยรวมนะครับ ตกคร่อม R โดยรวมนะครับ 3.3 โวลต์นะครับวัดตรงนี้นะครับขาคาโทดนะครับแล้วก็วัดที่ ground นะครับ หมายความว่า R จะมีอนุกรมกัน2ตัวนะครับตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็อนุกรมกันภายใน1ตัวแต่ภายในนี่มันไม่ใช่ R นะครับมันเป็นความต้านทานนะครับ ความต้านทานไม่จำเป็นจะต้องเป็น resistor เสมอไปนะครับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ เท่าไหร่ครับทีนี้ แรงดันตกคร่อม 3.3 โวลต์นะครับ เมื่อเรารู้แรงดันตกคร่อมแล้วนะครับ แรงดันตกคร่อมความต้านทานรวมนะครับ 3.3 โวลต์นะครับ ทีนี้เราก็ต้องใช้สูตรต่อนะครับ
โครงการสร้างโรงหนัง
สูตรหาความต้านทานครับ R เท่ากับ V หารด้วย I ครับ แรงดันตกคร่อมความต้านทานรวมนะครับ 3.3 โวลต์หารด้วยกระแส LED 8 มิลลิแอมป์นะครับ แรงดันตกคร่อม 3.3 โวลต์ก็คือ V นะครับ V ก็คือ 3.3 โวลต์ตัวนี้นะครับ
ณ โรงเรียนบ้านนาสวรรค์
ส่วนกับ I นะครับ I ก็คือกระแสนะครับกระแส 8 มิลลิแอมป์นะครับ เอา 3.3 ตั้งนะครับหารด้วยกระแสนะครับ
ผู้บริจาคได้ที่
8 มิลลิแอมป์นะครับเราก็จะทราบ
สถานี
R โดยรวมนะครับ ความต้านทานรวมนะครับ 3.3 โวลต์ตั้งนะครับอันนี้ตั้งแล้วนะครับ 3.3 เดี๋ยวใหม่ครับ 3.3 นะครับ 3.3 เนี่ยฮะ 3.3 หารด้วย8มิลลิแอมป์นะครับ โวลต์หารมิลลิแอมป์นะครับได้ K โอห์มนะครับ อันนี้หลัก K โอห์มนะครับอันนี้หลัก100โอห์มก็เป็น 412.5 โอห์มนะครับ ความต้านทานโดยรวมนะครับ 412.5 โอห์มนะครับ โดยรวมยังไงครับความต้านทานตรงนี้นะครับกับความต้านทานภายใน MICROCONTROLLER นะครับเมื่อผ่านขา 16 เข้ามา ลงกาวก่อนจะลงกาวจะมีความต้านทานด้วยนะครับ ความต้านทาน2ตัวนี้รวมกันนะครับ รวมกันแล้วได้ 412.5 โอห์มนะครับ เมื่อเราได้ความต้านทานโดยรวมแล้วนะครับ เราก็เอาความต้านทานรวมนะครับลบกับความต้านทานภายในนะครับ ความต้านทานภายในตะกี้คิดแล้วนะครับได้
นะคะณโรงเรียนบ้านพนาสวรรค์
51.5 โอห์มนะครับ เราก็เอามาลบกันเราก็จะได้ค่าความต้านทาน ของ R sink นะครับ
เชียงรายในวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม
เดี๋ยวนะ
2500
ความต้านทานรวมก็คือตรงนี้1ตัวนะแล้วภายในนะครับมีความต้านทานอีกอันหนึ่งนะครับ รวมกันแล้วได้412นะครับ2ตัวนี้นะครับตัวนี้กับนะครับภายในนะครับจะได้ 412.5 โอห์มนะครับ แล้วก็ 412.5 ลบนะครับ เดี๋ยวนะ412นะครับจุด5โอห์มนะครับ ลบนะครับ ลบความต้านทานภายในเท่าไหร่ครับความต้านทานภายในเนี่ย ความต้านทานเฉพาะภายในเนี่ยมี 51.5 โอห์มนะครับ ที่เราคิดตะกี้นะครับ ลบด้วย51นะครับจุด5โอห์มนะครับ ลบด้วย 51.5 โอห์มได้เท่าไหร่ครับ361โอห์มครับ หมายความว่าความต้านทานนี้คือ361โอห์มใช่ไหมครับ เราความต้านทานรวมมาตั้งนะครับแล้วก็ลบความต้านทานภายในนะครับความต้านทานภายนอกก็คือ361โอห์มครับ แต่ค่านี้ไม่มีนะครับ ในท้องตลาดมีขายที่360โอห์มครับ เราก็เอา300 ใกล้เคียงนะครับ 360โอห์มครับมาใส่
ในพื้นที่ทุรกันดาร รวมทั้งสานฝันมอบทุนการศึกษา
นะครับ เราได้ค่าแล้วนะครับ360โอห์มนะครับ360โอห์มนะครับ R sink นะครับ R sink จำกัดกระแสได้แล้วได้360โอห์มนะครับ เมื่อเราได้มาก็จบนะครับ เรียบร้อยแล้ว360โอห์มนะครับ360โอห์มเราได้มาแล้วนะครับ R sink นะครับ 360 โอห์ม
วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT
ทีนี้ต่อไปครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหาค่าวัตต์นะครับ ไม่ใช่ถ้าเราไม่หานะครับเราจะไปซื้อตัวใหญ่ๆมาใส่มันก็ทำให้วงจรมัน ดูแล้วมันจะต้องวงจรใหญ่ขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำให้มันพอดีพอดี เราซื้อ R ตัวเล็กๆมาใช้นะครับแล้วต้องมั่นใจว่ามันจะใช้แล้วไม่เสียนะครับวิธีการหาค่าวัตต์นะครับ คือเราต้องหาแรงดันตกค่อม R sink ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะการหาค่าวัตต์นะครับ ของ R sink นะครับ ต้องหาแรงดันตกคร่อม ของ R sink ก่อนนะครับ สูตรก็คือสูตรหาค่าแรงดันครับ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ I ก็คือกระแสผ่านเลสนะครับแผ่น LED 8 มิลลิแอมนะครับ ส่วน R ก็คือแรงดันตกคร่อม R sink นะครับ
ความเชื่อกันดารแก่ผู้ยากไร้ที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร
แรงดันตกคร่อม R sink ครับ 360 โอห์มครับ เอามาคูณกันเราก็จะได้ค่าโวลต์นะครับ
รวมทั้งสานฝันมอบทุนการศึกษาแก่น้องๆเด็กนักเรียนที่ขาดแคลน
คือยังไงครับ ตรงนี้แรงดันตกคร่อมตรงนี้ครับ V นะครับสูตรหาแรงดันนะครับ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ I คูณ R หมายความว่ายังไงครับ อย่างนี้ครับ R ตรงนี้มี360 โอห์มครับ มี360 โอห์มนะครับ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ กระแสนะครับ ไหลผ่านอย่างนี้นะครับ ผ่าน LED ผ่าน R จำกัดกระแส แล้วก็ผ่าน R ผ่านความต้านทานภายในนะครับ แล้วมาลงกาวนะครับ กระแสทั้งเส้นนะครับ คือ 8 มิลลิแอม
0
ไหลทั้งเส้นนะครับ 8 มิลลิแอม 8 มิลลิแอม 8 มิลลิแอมตลอดเลยนะครับ กระแสมันจะไหลทั้งแท่งอย่างนี้ตลอดนะครับ ทั้งเส้น มันจะเป็น 8 มิลลิแอมอย่างนี้นะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันไหลผ่านมาผ่าน R ตัวนี้ 8 มิลลิแอมนะครับ สูตรนะครับ I เท่ากับ V V นะครับ เท่ากับ I คูณด้วย R นะครับ 8 มิลลิแอมครับ
ไร้ที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร
เรารู้กระแสนะครับ 8 มิลลิแอมนะครับเอา 8 มิลลิแอมตั้งครับ
รวมทั้งสานฝันมอบทุนการศึกษาแก่น้องๆ
คูณนะครับ คูณด้วยโอห์มครับ สูตรก็คือ I คูณ R นะครับ
ทรัพย์ ณ โรงเรียนบ้านนาสวรรค์อำเภอแม่
โอห์มคือ 360โอห์มคูณครับ 360 โอห์มนะครับ มิลลิแอมคูณด้วยโอห์มนะครับ ได้ออกมาเป็นมิลลิวัตต์นะครับ เท่ากับ 2,880 มิลลิวัตต์นะครับ
2556 บริจาคได้ที่
2,880 วัตต์ 2,880 มิลลิวัตต์นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์
ไม่ใช่ครับ V นะครับ V เท่ากับ
02
I คูณด้วย R นะครับ ได้ 2,880 มิลลิโวลต์นะครับ มิลลิโวลต์นะครับ เท่ากับ 2.88 โวลต์นะครับ ถูกไหมครับ เท่ากับ 2.88 โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อม R sink เท่ากับ 2.88 โวลต์ครับ ถูกต้องนะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ หมายถึงเอามิเตอร์มาจับตรงนี้นะครับกับจับตรงนี้นะครับ จะได้ 2.88 โวลต์นะครับ
ไร้ที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร
ทีนี้เราได้แรงดันตกคร่อมมาแล้วนะครับ เราก็สามารถหาค่าวัตต์ได้แล้วนะครับ ค่าวัตต์นะครับ วัตต์ก็คือ P ก็คือ power นะครับ power ก็คือวัตต์นะครับ มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ V ก็คือโวลต์ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ I ก็คือกระแสนะครับ มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ เป็นแอมนะครับ V คูณด้วย I นะครับ 2.88 โวลต์นะครับ คูณด้วยกระแสนะกระแสเลสนะครับ 8 มิลลิแอม V ก็คือแรงดันตกคร่อมนะครับ ของ R sink 2.88 โวลต์นะครับ I ก็คือกระแสผ่าน LED นะครับ 8 มิลลิแอมนะครับ ไม่ใช่ครับ กระแส อันนี้ผิดนะครับ แต่มันตัวเดียวกันนะครับ กระแสผ่าน LED นะครับ หรือ มันเป็นทั้งเส้นนะครับ เมื่อไหลผ่าน LED นะครับ มันก็คือไหลผ่าน R ด้วยนะครับ ก็ 2.88 คูณ 8 มิลลิแอมนะครับ อย่างนี้นะครับ คือตรงนี้มัน 8 มิลลิแอมมันไหล 8 มิลลิแอมไอ้ตรงนี้ก็ จุดนี้ก็ 8 มิลลิแอมครับ แล้วมาลงกาวตรงนี้ก็ 8 มิลลิแอมนะครับ มันจะไหลมา 8 มิลลิแอมหมดเลยนะครับ อันนี้ 8 มิลลิแอมนะครับ 8 มิลลิแอม ภายใน 8 มิลลิแอม คือหมายความว่ากระแสทั้งเส้น 8 มิลลิแอมนะครับ เอา8เอา306สูตร power นะครับ P เท่ากับ V คูณด้วย I นะครับ โวลต์คูณกระแส โวลต์ตกคร่อมเท่าไหร่ครับ 2.88 โวลต์นะครับ โวลต์ตกคร่อม R sink นะครับ ตรงนี้ 2.88 โวลต์นะครับ คูณ 8 มิลลิแอมนะครับ 2.88 โวลต์นะครับ คูณด้วย 8 มิลลิแอมครับ โวลต์คูณมิลลิแอมได้เท่าไหร่ครับ โวลต์คูณมิลลิแอมได้มิลลิวัตต์ครับ 23.04 มิลลิวัตต์ครับ 23.04 มิลลิวัตต์นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ได้ 23.04 มิลลิวัตต์ถูกต้องนะครับ 23.04 มิลลิวัตต์นะครับ แต่ในท้องตลาดนะครับ ที่เราซื้อกันนะ มันไม่มีนะครับ มันมีเล็กสุดก็คือ1/8 วัตต์นะครับ1/8 วัตต์นะครับ1/8 วัตต์ก็คือเท่าไหร่ครับ 125 มิลลิวัตต์ เอา1นะครับ 1 วัตต์ตั้งนะครับ หารด้วย8นะครับ ก็จะได้ 125 มิลลิวัตต์นะครับ ตกลงซื้อค่า 125 มิลลิวัตต์มาใช้ก็พอแล้วครับ เอาเล็กสุดเลยนะครับ
แห่งประเทศไทย
เพราะว่ามันเหลือเฟือนะครับ ใช้แค่ 23 มิลลิวัตต์นะครับ แต่อันนี้ตั้ง 125 มิลลิวัตต์ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ สามารถใช้ได้ทนหายห่วงครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ค่ามานะครับ R sink นะครับ 360 โอห์มนะครับ ตรงนี้นะครับ R sink 360 โอห์ม และใช้ที่ ซื้อที่ 125 มิลลิวัตต์ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะมันใช้แค่ 23 จุดเท่าไหร่ 23.04 มิลลิวัตต์เองครับ ติดตามบทต่อไป ขอบคุณครับ